วิธีการพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้าใจ บทนำ ความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวเพื่อนฝูงคนรัก หรือในที่ทำงานความสามารถในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสุขและความสำเร็จในชีวิตแต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้าใจเพื่อให้คุณสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งและยั่งยืน การฟังอย่างตั้งใจ Active Listening การฟังอย่างตั้งใจเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ การฟังไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ได้ยินแต่หมายถึงการเข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของอีกฝ่าย เคล็ดลับการฟังอย่างตั้งใจ ตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ใช้ภาษากายเช่นการสบตาและการพยักหน้าเพื่อแสดงความสนใจ ทบทวนและสะท้อนสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเพื่อแสดงว่าคุณเข้าใจ การสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หากคุณสามารถสื่อสารความคิดและความรู้สึกของตนเองได้อย่างชัดเจน คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้น วิธีปรับปรุงการสื่อสาร ใช้คำพูดที่ชัดเจนและไม่คลุมเครือ หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่เป็นการโจมตีหรือกล่าวโทษ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น Empathy การเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีการมีความเห็นอกเห็นใจจะช่วยให้คุณสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่น ได้อย่างเหมาะสม วิธีฝึกความเห็นอกเห็นใจ ลองมองสถานการณ์จากมุมมองของอีกฝ่าย แสดงออกถึงความเข้าใจด้วยคำพูดเช่น ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกอย่างไร ฝึกสังเกตอารมณ์ของผู้อื่นจากภาษากายและน้ำเสียง การให้ความสำคัญกับความไว้วางใจและความซื่อสัตย์ ความไว้วางใจเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง หากไม่มีความไว้วางใจความสัมพันธ์ก็จะเปราะบางและไม่ยั่งยืน วิธีสร้างความไว้วางใจ พูดความจริงและรักษาคำพูดของตนเอง แสดงความจริงใจและหลีกเลี่ยงการปกปิดสิ่งสำคัญ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น การบริหารความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในทุกความสัมพันธ์ แต่สิ่งสำคัญคือการจัดการกับความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์และเป็นธรรม เคล็ดลับในการจัดการความขัดแย้ง อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งพยายามคุยกันด้วยเหตุผล ให้โอกาสอีกฝ่ายอธิบายความคิดเห็นของตน หาทางแก้ไขที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย การให้ความสำคัญกับเวลาและคุณภาพของการใช้เวลาร่วมกัน เวลาคือสิ่งสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ การให้เวลากับผู้อื่น เป็นการแสดงออกถึงความรักและความใส่ใจ วิธีใช้เวลาร่วมกันให้มีคุณภาพ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยไม่มีสิ่งรบกวน เช่นโทรศัพท์มือถือ ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ร่วมกันเช่นออกไปเที่ยวหรือทำอาหาร ให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันแม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้น ฮ่าฮ่า การให้และรับคำติชมอย่างสร้างสรรค์ การให้คำติชมที่ดีสามารถช่วยให้ความสัมพันธ์เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้ ในขณะเดียวกันการรับคำติชม ด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างก็เป็นสิ่งสำคัญ วิธีให้และรับคำติชม ใช้คำพูดที่เป็นเชิงบวกและให้กำลังใจ หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เปิดใจรับคำติชมและนำไปพัฒนาตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยเวลาและความพยายามในการรักษาหากคุณต้องการมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยาวนานคุณต้องมีความอดทน และพร้อมที่จะปรับตัว เคล็ดลับในการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว หมั่นพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ให้ความสำคัญกับความต้องการของอีกฝ่าย ไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์ สรุป การพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้าใจเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามการฝึกฟังอย่างตั้งใจการสื่อสารที่ดีการเห็นอกเห็นใจการสร้างความไว้วางใจ การจัดการความขัดแย้งการให้เวลากับความสัมพันธ์ การให้และรับคำติชม และการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวล้วนเป็นปัจจัยที่ช่วยให้คุณสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งและยั่งยืน หากคุณต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด